เขาว่าความหนาวจะทำให้คนบ้านะครับ วันนี้ ค่อนข้างหนาวมากอยู่นะครับ เห็นว่าว่ากันว่า-20 องศา เซนติเกรดนะครับ ก็องศาเซลเซียสบ้านเราองศาซีบ้านเรานะครับ ก็หนาวอยู่นะครับ มา ลองตีปิงปองนะครับ แล้วก็ไปเรียนไอคิโดต่อ ระหว่างทางเราก็ร้องเพลงไปขำๆดีกว่า น้ำตาที่ไหลจนนองใบหน้า ใช่มาสำออย ถึงจนไปหน่อยน้อยใจน้อย ใจ เขามาที่รังพี่ตั้งนาน ชาวบ้านก็รู้ แต่แล้วพี่สู้เขาไม่ได้ อำนาจจะถามบรรดาศักดิ์ ตัดรักแรมไกล ตั้งแต่นี้ไปเหมือนเส้น ขนาน แงนคอยอกเอ๋ยจำเนื้อไม่ได้ หลุดเลยลอยไป ขอเพียงเสี้ยวใจจากแม่จอมขวัญ จนแบ่งใจนึกและคิดถึงพี่ เพียงปีละวัน ถึงจะไกลกัน ชื่นใจ คนจน ประมาณนี้แล้วกัน จริง เนื้อมันอาจจะผิด เริ่มปวดมือแล้วครับ เพราะว่า ต้องไม่ใส่ถุงมือเหมือนกัน จับโทรศัพท์ไม่ได้ ก็ ไปแล้วครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย